สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ศิริลักษณ์มีเมนู มะม่วงหาวมะนาวโห่ ศิริลักษณ์สิเขาเรียกว่า แช่อิ่มสดนะคะสิบ่ผ่านความร้อนหยังเลย อันนี้คือบักม่วงหาวมะนาวโห่เฮาแกะเม็ดออกแล้วนะคะผ่าซีกแล้วก็แกะเม็ดออกเรียบร้อย ก็จะอยู่ในนี้ ขั้นแรกนะคะเนาะหลังจากที่เฮาทำความสะอาดเรียบร้อยแกะเม็ดอีหยังออกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะมาคลุกเคล้า กับเกลือ อันนี้เกลือค่ะ ส่วนผสมก็สิมีเกลือ เฮาก็จะมีเกลือเนาะ มีเกลือมีน้ำตาล โอเค ใส่เกลือเข้าไป คลุกเคล้าเขาซะก่อน ว่าบ่มีสูตรตายตัวว่าสิต้องใส่น้อยใส่หลายเนาะค่ะเนาะใส่ตาม เฮาคิดว่ามันน่าสิโอเคล่ะเฮาชอบนั่นล่ะ อันใดก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮาชอบ ใส่น้อยใส่หลายใส่ไปเพราะเฮาสิล้างซื่อๆเด้นี่ค่ะล้างความมี เหนียวๆของเขาอะออก เฮาใส่เข้าไป ถ้ารู้สึกว่ามันก็จะเห็นเม็ดเกลือ ให้เม็ดเกลือไปเกาะยางเขาออกมา ตำใบเตยนี่ไว้ทนวดใส่รอบใส่กับน้ำตาลจ้ะตอนนี้ยังบ่ทันใส่ เหมือนคล้ายๆเหมือนเฮาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะเฮาก็จะคั้นจั่งซี้ล่ะหน่อไม้ส้มแม่นบ่ นวดค่ะ ให้รู้สึกว่าเขาเข้าทั่วถึงแล้ว เอิ้นว่าหยังอะเข้าเนื้อเข้าหนังจักหน่อย เฮาก็จะพอ เพราะศิริลักษณ์สิเฮ็ดสดเด้อค่ะแช่อิ่มแบบสดๆบ่ต้องผ่านความร้อน เก็บเข้าตู้เย็นไว้กิน ได้โดนๆ โอเคเมื่อเรารู้ว่าเขาเข้ากันดีแล้วจั่งซี้บ่ต้องใส่ศิริลักษณ์สิบ่ใส่อันปูนขาวเนาะเพราะเราบ่ได้ผ่านความร้อนอ๋อไม่ใช่ปูนขาวปูนแดงปูนใสน้ำปูนใส เพื่อให้เขาแข็งบ่ต้องใส่ โอเคเมื่อรู้ว่าเขาโอเคละเขา ทั่วถึงกันดีแล้วเราก็จะล้างทิ้ง ล้างทิ้งนะคะนี่รอแป๊บนึงนะคะขอทำความสะอาดแป๊บนึง โอเคล้างทำความสะอาดแล้ว ขั้นรอบสองจ้ะทำความใส่เกลือรอบสองนี่นวดอีกเหมือนเดิมคือเก่า ทำเหมือนเดิม บ่ได้รอยสะเด็ดน้ำมันรู้สึกว่าน้ำหลายมันเลยเฮ็ดให้เรา ต้องใส่เกลือหลายขึ้นมา ล้างเขาจ้ะ ล้างเขาให้เขาเข้าเกลือ โดนบ่ช้าก็สิประมาณนาทีเนาะ เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ โอเค นี่พอ บ่ต้องนวดโดนเขาสิซ้ำ ล้างอีกจ้า โอเค โอเคจ้า หลังจากที่เฮาคั้นน้ำเกลือ คั้นเกลือนะคะ สองรอบ เฮาก็จะได้มาสภาพจั่งซี้ แล้วก็จะมีใบเตยลอยเขาสะเด็ดน้ำนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เทคืนใส่อ่างผสมคือเก่า ใส่ใบเตยลงไป ส่วนต่อมาก็จะเป็นน้ำตาล เฮาสิใส่เกลือนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพื่อให้เขาหลังจากที่เฮาล้างไปแล้วอาจจะบ่มีความนัวอยู่หลงเหลืออยู่ เฮาก็สิใส่เกลือนิดนึง โอเค นั่นก็จะเป็นน้ำตาล ใส่เข้าไป ใส่น้ำตาลเข้าไป กาเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ คั้น นวด นวดใส่ไป ให้น้ำตาลเฮาละลาย นวดไปกับใบเตยนี่แหละ น้อยบ่หลายก็ตามชอบเหมือนเดิมจ้า น้ำตาล บางคนชอบหวานมากก็ใส่มาก หวานหน่อยก็ใส่น้อย สิรักให้ใบเตยมันหอมขยี้นิดนึง มันก็แตก บ่อยากคั้นแฮง เดี๋ยวบักม่วงหาวเฮาอัน คือมันยังจะช้ำ <laughs> จ้ะ นวดต่อไป ให้เขาเข้ากันจ้า นวดให้เขาเข้ากัน คั้นคั้นนวดนวดไป ให้เขาเข้ากัน นี่คือแช่อิ่มแบบสด บ่ต้องไปต้มน้ำร้อน บ่ต้องให้เขาผ่านความร้อนจ้ะ ให้เพื่อนๆเบิ่งชัดๆ เห็นบ่ โอเค นวดอีกสักพักหนึ่ง ประมาณ 2 นาที 3 นาที คือจั่งบอกนะคะเนาะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำตาลน้อยบ่เป็นตา อันนี้เฮาก็ใส่เข้าอีก อันนี้ซักใส่จักหน่อยหนึ่ง ก็สิแค่นี้นะจ้ะ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วเด้อจ้ะนี่ สิจ้าก็สิเอาใส่กล่อง เก็บเข้าตู้เย็น ไว้กินได้เลย เมื่อเฮาเก็บเข้าตู้เย็นแล้ว เขาก็จะมีความกรอบ เข้าช่องฟรีซ ช่วงแรกๆก็เข้าช่องฟรีซไว้ก่อนจัก 3-4 ชั่วโมง ก็ออกมาใส่ช่องธรรมดา ทิ้งไว้เลยจ้ะ น้ำตาลเฮาก็จะละลายเข้าเนื้อเข้ากันกับหมากไอ้บักม่วงหาวนะคะเนาะ โอเค เดี๋ยวสิรักหากล่องมาใส่ นี่คือเรียบร้อยจ้ะ เฮาก็จะหากล่องมาใส่เป็นอันเสร็จสิ้น เดี๋ยวซิมมันก่อน มันซิมได้เด้อจ้ะ ซิมไปก่อนเลย รสแซ่บ หลายหลาย คันคิดว่ามันยังบ่ เขาเอิ้นว่าหยัง บ่นัวเนาะ เฮาก็เติมเกลือได้ ถ้ารู้สึกว่าพอแล้ว เฮาก็บ่ต้องใส่ พอหลังจากที่เฮาแช่อิ่มเนี่ย เฮาก็สิไปกินกับน้ำพริกได้อีกคือเก่า ปรุงน้ำพริก พริกเกลือ น้ำพริก เหมือนที่เฮาเฮ็ดกินกับบักม่วงอย่างเงี้ยค่ะ จะเฮ็ดน้ำพริกกิน จิ้ม หรือกินเขาสดๆ โดยที่บ่ต้องไปจิ้มกับหยังเลยก็ได้ ศิลาคิดว่าพอละ ความหวานบ่ต้องหลายกว่านี้ เดี๋ยวสิเป็นเบาหวาน โอเค เดี๋ยวหากล่องมาใส่ก่อนจ้ะ ใส่สองกล่อง รู้สึกสิบ่เปิดกล่องนี่สิน้อยเกินไป กล่องนี้สิน้อยเกินไป โอเค เดี๋ยวเพิ่มกล่องนี้เข้าไปนำนะจ๊ะเนาะ คือว่ากล่องเขาจะน้อยเกินไป สิใส่สองกล่อง มือเดียว มือเดียวเปื้อน โอเค ภาชนะแก้วเก็บเข้าไป เขาจะได้เก็บความเย็นดีๆ โอเค โอ้ เห็นบ่ น้ำตาลเฮาละลายแล้วตอนนี้ ใส่เข้าไปเลย พร้อมกับใบเตยไหล ข้าวหอมอยู่ในนี่ ปาด หมู่บ่น้ำลายไหลแล้วบ่น้อเนาะ ยังเหลืออยู่ต้นอยู่ ผู้ใดอยากเอามาเฮ็ดกินก็มาเก็บเอาเด้อ ศิลาก็ไปขายเบิดเด้ บ่มาเอา <laughs> โอเค ได้สองกล่องพอดี บ่คันเขาละลายกลายเป็นน้ำนำ แช่สดๆ ไม่ต้องไปผ่านความร้อน ให้บักม่วงหาวเฮาเสียรสชาติ ความเป็นธรรมชาติ เอาน้ำตาลลงนะจ๊ะเนาะ เมื่อกี้ลงไปหมักไว้ แช่ไว้ โอเค ถือเป็นการเสร็จสิ้น ให้เบิ่งหน้าตา เก็บเข้าช่องฟรีซไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง ถึง 3 ชั่วโมงได้จ้ะ แล้วเราก็ออกมาใส่ช่องธรรมดา เพื่อเพิ่มความกรอบ ไปละ สิรักมาพาเฮ็ดมะม่วงหาวมะนาวโห่แบบสด พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ไผๆ สงสัยเกี่ยวกับประโยชน์ของบักม่วงหาวมะนาวโห่กะเสิร์ชในเน็ตเบิ่งได้เด้อ ประโยชน์ของเขามากมาย ที่แน่ๆ ก็คือเขาชะลอความแก่ <laughs> เฮ็ดให้เฮาอายุยืนเป็นหมื่นๆ ปี โอเค พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย